สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำดอกกรายนะฮะ ออกกะดึกมา มาลองดูซะหน่อย แถวซอยแปดฮะ ต้นสน ก็ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ สิบโมงเก้านาทีนะฮะ ก็ลงบริเวณนี้นะ เบ็ดหกคันนะฮะ หาดูปลานิล ฝนก็มาแล้วด้านนู้น มืดตึ๊บมาเลย ฟ้าก็ร้องอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็เลยขึ้นมาอยู่ด้านบน ถ้าตกหนักก็ว่าจะเข้าในรถแหละ มานี่ก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง DD Fishing Thailand ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาตามลุ้นตามชมกัน อาจจะอยู่ถึงเย็นๆแหละฮะ หมุนมาเลยมั้ง มันหนักหนักหนักเหยื่อเปล่า ไอโด ไอโดงับครับท่านผู้ชม ว่าแล้วไง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวต้องเจอ ตะเพียนตามเคยมั้ง ตัวเริ่มสวยๆขึ้นนะ ปลาอะไรเอ่ย ไอโดหรือเปล่า น้องนินเหรอ มาแล้วครับท่านผู้ชม มาแล้วแต้มแรก ไอโดหรือเปล่า ไอนินเว้ย เต็มปากครับ สวยงาม แต้มแรกมาแล้วน้องนิน ไซส์สวยอยู่นะท่านผู้ชม เกี่ยวเม็ดโฟมนะ เต็มปาก ติดแบบนี้ไม่ต้องกลัวหลุด สวยครึ่งโล รวมๆดีๆทำงานแล้ว โอเคเดี๋ยวมันลงเบ็ดกันต่อ เหยื่อที่ใช้วันนี้ เป็นรำรวมดีๆนะ ผมปั่นมาเก็บไว้ในถังใส่ถัง ก็วิ่งขอเดียวนะฮะเกี่ยวเม็ดโฟม เม็ดโฟมแค่เนี้ยเม็ดเล็กๆตะขอผมใช้ ศูนย์จุดแปด นะฮะ ของยูฮู ซองสีเขียวตูดแบน ก็ตีไม่ไกลมากนะฮะ พอดีพอดี หนักตึ้งเลยนะวัดเมื่อกี้ นะข้างๆแกก็ได้ปลากายไปนะเมื่อกี้ นี่กินหย่อน เหมือนปลานิลเลย ใช่ ใช่จริงๆด้วย สองตัวซ้อนเลยท่านผู้ชม เฮ้ยโดวะ โอ้ปลาชะโด โอ้ไส้แตก <laughs> เละตุ้มเละ ลูกปลาเกี่ยวตีก็ไม่กินนะชอบมากินอยู่กับตะกร้อนี่แหละ แม่งเอ้ย ครับท่านผู้ชม เบ็ดหลังนี้เกี่ยวขึ้นมาตะกั่ว ตะกร้อเพียบตะกั่วสามลูก ตะกร้อหกเจ็ดลูก แต่ว่ามันเป็นสนิมแล้ว ตะกร้อยังใหม่ๆอยู่เลย อย่างนั้นกินแล้ว ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ใกล้จะสามโมงเย็นแล้ว ผมว่าจะเปลี่ยนเหยื่ออีกสักชุดหนึ่ง นี่ก็รอดูว่าจะกินหรือเปล่า ฝนตกหนักนะฮะ ตอนบ่ายโมงกว่าเกือบบ่ายสอง ตอนนี้ก็เริ่มง่วงแล้ว <laughs> ตอนแรก ติดเครื่องรถ หลับอยู่ในรถนะ พอฝนหยุดก็ลงมา เปลี่ยนเหยื่อไปชุดหนึ่งแล้ว ตอนนี้ยังเงียบอยู่ ก็ยังเงียบทั้งแถบนะฮะ ปลาชะโดกวน เยอะมากเลย แต่ก็ขาดไปหลายลูก เดี๋ยวมาลุ้นกันต่ออีกสักหน่อยฮะ จะเป็นยังไง ตะเพียนตามเคย เหยื่อจะหมดแล้ว เปลี่ยนเมื่อกี้ เหยื่อปั้นสุดท้าย ปลานิลหนึ่งตัว สำหรับทริปนี้ก็ได้ปลานิลตัวเดียวนะฮะ มันก็เป็นตะเพียนหมด ร้อนมาก ตัวสวยๆน่าจะประมาณครึ่งโลได้ ไป กลับบ้านกันดีกว่า ง่วงนอนแล้ว เที่ยงคืนทำงานฮะ ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ สี่โมง กว่าๆปลานิลตัวเดียวนะฮะ <laughs> ตัวสวยอยู่นะ น่าจะครึ่งโลได้แหละ กินไม่จัดนะปลานิลหลงมาตัวเดียว ที่ไอ้น้าข้างแกมาก่อนแกบอกว่าช่วงเช้ากินจัดนะ ช่วงเจ็ดแปดโมงอะแต่ผมไปถึงใกล้จะสิบโมงแล้ว ไซส์ดีเลยนะนี่ ใหญ่กว่ามืออีก ปลาตะเพียนก็ ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่ตัวกำลังทอดกำลังกิน แต่ปลานิลเนาะตัวสวย ครึ่งโลน่าจะมี ดู ไซส์นี้เลย เกี่ยวเม็ดโฟมนะฮะ ไม่ได้ใช้กุ้งไม่ได้ใช้ไส้เดือนเลย ไม่ได้เตรียมไป ฝนมันตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดอยู่นั่นน่ะ อากาศมันไม่นิ่ง ปลามันก็น่าจะเลยแบบ ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ แต่ว่าชะโดนี่โอ้โห โคตรกวนเลย เอาผมเอาปลาตัวเล็กเงี้ย ใส่เกี่ยวกับเบ็ดคันใหญ่แล้วก็ตี ไม่ยอมกิน มีดึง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 อยู่เหมือนกัน แต่ไม่ลาก ชอบกินไอ้ปลาเล็กที่มันติดตะกร้อเนี่ย แล้วผมใส่ขอเดียวไง มันจะงับช่วงหางแล้วก็ปล่อย พอหมุนใกล้ถึงใกล้ถึงก็ปล่อย แล้วก็ขาดไปทั้งชุดเลยก็หลายหลายชุดอยู่นะ หมายไปวันนี้ก็ซอยแปดนะฮะ ตรงต้นสนพอดีเลย ต้นสนอยู่ด้านหลัง น้ำก็ลงเยอะแล้ว น้ำเริ่มตื้นแล้ว ตีก็ไม่ไกลเท่าไหร่ ตีแบบกำลังดีไม่ได้หวดแรงมาก เห็นน้าที่อยู่ไกลๆ ที่อยู่ถัดๆกันไป แกก็เห็นได้ตัวหนึ่งมั้ง แล้วก็น้าอีกท่านหนึ่งกินตัวหนึ่งแต่ว่าของแกหมุนมาจะถึงฝั่งแล้วหลุด กินห่างตัวฮะปลานิลแต่มีตัวแหละ เขาทอดแหกันด้วย ดักข่ายกันด้วยวันอาทิตย์เนาะ คนหากินเยอะไม่ว่ากันนะฮะ ผมเลิกงานกะดึกไป เห็นว่างก็เลยลงนะฮะ ครับยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง DD Fishing Thailand ด้วยนะฮะ คลิปหน้าเราจะไปกันที่ไหนก็ติดตามรับชมนะฮะ อาจจะตะเวนอยู่แถวๆนี้แหละ จนกว่าเขาจะประกาศแบบล็อกดาวน์จริงๆ หรือเคอร์ฟิวจริงๆนู่นแหละ ตอนนี้ก็มีคนไปตกเยอะเหมือนกันนะ ก็รักษาระยะห่างนะฮะ ตกกันก็นู่นแหละ ห่างกันเป็นสิบยี่สิบเมตรนู่นแหละที่นั่งตกกันอยู่นะ ผมเลือกไปหมายที่ว่าคนไม่แน่นไง ถ้าหมายดังๆก็อาจจะอาจจะแออัดเหมือนกันนะ เราก็ต้องอยู่ที่เราเลือกด้วยแหละว่าเราจะลงแถวไหน เผื่อเจ้าหน้าที่เขามาตรวจมาเจอนะฮะ <laughs> นั่งห่างกันก็ยังโอเคหน่อย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ฮะ สวัสดีครับ